ครับก็กลับมาต่อกับนิยายเรื่อง Monster Paradise ตอนที่ 105 กันเลยนะครับ ตอนถึงเมืองเซียงกง การตายของเหวยฉานเกิดขึ้นอย่างกะทันหัน และเจ้าหน้าที่ทั้งสองก็ไม่ได้เตรียมตัวรับมือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเขา เห็นเหวยฉานถูกฆ่าตายโดยแวมไพร์ และแวมไพร์ก็หายตัวไปหลังจากที่มันลงมือเรียบร้อยแล้ว ทั้งคู่หันไปมองหลินฮวง หลินฮวง เพราะปัญหาระหว่างพวกเขา อย่างไรก็ตามไม่มีหลักฐานใดที่ชี้ให้เห็นว่าหลินฮวงเป็นฆาตกร ขณะที่ทั้งคู่ยังคงลังเล ยานคริสตัลปีศาจก็ได้บินขึ้น พวกเขามองไปที่ยานบินอย่างหมดหนทางและโทรหาหัวหน้าพวกเขา ว่าไงนะ เขาฆ่าเหวยฉานอย่างนั้นเหรอ บนถนนเนี่ยนะ ทำไมหลินฮวงถึงทำอย่างนั้น ยี่เย่หยูรับโทรศัพท์จากยี่เสินตอนดึก เธอโกรธมาก <coughs> เขาเป็นพ่อค้ามนุษย์ เขาคุกคามน้องสาวหลินฮวง บนยานคริสตัลปีศาจ ยี่เสินเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เธอฟัง เขาสมควรได้รับมัน หลินฮวงทำถูกแล้ว ยี่เย่หยูยังคงเข้าข้างหลินฮวง ปัญหาหลักก็คือขุมกำลังที่หนุนหลังเขา พวกเขาร้องขอให้จับกุมหลินฮวงทันทีที่ยานคริสตัลปีศาจลงจอดที่เมืองเซียงกง ยี่เสินบอก ฉันเดาว่ามันจะต้องมีเพียงพวกค้ามนุษย์ที่จะได้รับผลกระทบ ใช่ คนเหล่านั้นเป็นต้นเหตุของเหตุการณ์นี้ อย่างไรก็ตาม มันเป็นอาชญากรรมร้ายแรงในการฆ่าคนในเมือง มีหลักฐานพิสูจน์แล้วในตอนนี้ และสถานการณ์ก็กลายเป็นซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ยี่เฉินปวดหัว สิ่งที่ทำให้พี่เป็นกังวลมากที่สุดก็คือ หากเขาถูกตัดสินว่าผิด เขาอาจจะไม่ได้ถูกคุมขังในรัฐบาลสหพันธมิตร แต่เป็นห้องขังเดี่ยว ถ้ามันเป็นเช่นนั้นเขาจะถูกตัดสินประหารยังดีกว่าเลย พี่ถ้าพวกเขาจับหลินฮวงทุกๆอย่างจะต้องเลวร้ายมากแน่นอน ยี่เยยู่กล่าวอย่างกระวนกระวายใจ พี่ได้ถามเพื่อนพี่บางคนเกี่ยวกับเรื่องนี้ ปัญหานี้จะไม่ถูกแก้ไขในเวลาอันสั้น ยี่เฉินส่ายหัว ฉันจะขอความช่วยเหลือจากพ่อ ยี่เยยู่ตัดสินใจที่จะทำเช่นนั้นในทันที นั่นเป็นเพียงทางเดียวหากน้องต้องการจะช่วยหลินฮวง แต่ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขากับตระกูลของเราจะเลวร้ายยิ่งกว่านี้ ยี่เฉินถอนหายใจ ความสัมพันธ์ของเราไม่เคยดีอยู่แล้ว พวกเขาล้วนเสแสร้ง ทำไมเราต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับพวกเขาด้วย เห็นได้ชัดว่ายี่เยยู่ไม่พอใจ ตระกูลยี่เต็มไปด้วยเกียรติและศักดิ์ศรี เราไม่จำเป็นต้องให้พันธมิตรกับพวกเขา แต่พี่ไม่แน่ใจว่าพ่อจะยินดีที่จะช่วยเหลือ ยี่เฉินยังคงคิดอย่างมีเหตุผล ฉันจะถามพ่อเดี๋ยวนี้ ตอนนี้มันเที่ยงคืนแล้ว ก่อนที่ยี่เฉินจะพูดว่าเที่ยงคืนครึ่ง เธอก็วางสายไปเสียแล้ว ที่เขต 3 เล้งเยี่ยนชินได้รับข้อความขณะที่เธอกำลังเดินทางกลับโรงแรมเพื่อพักผ่อน เธอก็รีบโทรกลับในทันที ชายวัยกลางคนสวมสูทลายสีน้ำเงินปรากฏตัวในวิดีโอ ลุงหลี่เกิดอะไรขึ้นกับหลินฮวง เล้งเยี่ยนชินถามอย่างกังวล คุณหนูได้ขอให้ข้าคอยติดตามช่วยเหลือหลินฮวงก่อนที่คุณหนูจะไป ข้าได้คอยติดตามดูว่าเขาอยู่ที่ไหน เมื่อวานตอนบ่ายเขาได้ฆ่าคนในเมืองตงชวนบนยานคริสตัลปีศาจ เขาได้ฆ่าพ่อค้ามนุษย์ ลุงหลี่พ่อบ้านได้บอกเธอ คุณหนู คุณต้องการช่วยเขาไหม ใช่แน่นอน หลินฮวงช่วยชีวิตหนูไว้ ไม่ว่าจะถูกหรือผิด หนูไม่สามารถปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ เขากำลังตกอยู่ในอันตรายสำหรับหนู เขาไม่ได้ทำอะไรผิด เล้งเยี่ยนชินอธิบาย แต่หากคุณหนูจะมีส่วนร่วมกับเรื่องนี้ พ่อของคุณหนูจะรู้ ลุงหลี่เตือนเธอ ปล่อยเขาไป หนูจะอธิบายให้เขาฟังเอง เล้งเยี่ยนชินกล่าวโดยไม่ลังเลใจ มีบางอย่างที่ข้าต้องบอกคุณหนู เราสามารถเข้าไปแทรกแซงในเรื่องอื่นได้ แต่สำหรับเรื่องนี้ พวกเขาจะทำในที่มืด มันจะ ลุงหลี่เตือนอีกครั้ง แม้จะไม่ได้รับอนุญาตก็ตาม บอกลุงเฟิงให้ไปที่นั่น และใครก็ตามที่กล้าขวางทางเราฆ่าให้หมด เล้งเยี่ยนชินพูดชัด ลุงหลี่ ข้าเข้าใจแล้ว ข้าจะทำมันเดี๋ยวนี้ ลุงหลี่วางสาย ในไม่ช้า เหล่าตระกูลที่พยายามจะเติมเชื้อเพลิงให้กับสถานการณ์นี้ก็สังเกตเห็นว่าสถานการณ์โดยรอบมันผิดแปลกไป ไม่ใช่ว่าแกได้บอกว่าไม่มีใครสนับสนุนเขา ทำไมผู้นำของตระกูลยี่และตระกูลเล้ง ตระกูลที่ทรงอำนาจมากที่สุดในหมู่หกราชวงศ์จึงเข้ามาแทรกแซงเรื่องนี้ ดูเหมือนว่าเราไม่สามารถฆ่าเขาได้ มิฉะนั้นความสัมพันธ์ของเรากับตระกูลยี่และตระกูลเล้งจะเลวร้ายลง พวกเราทำได้เพียงลอบฆ่าเขาในที่มืด หลังจากเหวยฉานถูกสังหารแล้ว หลินฮวงก็อยู่ในสถานะอารมณ์ที่ดีขึ้น สิ่งที่เขาได้ตระหนักคือ การที่เขาฆ่าพ่อค้ามนุษย์เพียงคนเดียว จะทำให้ตระกูลราชวงศ์ปั่นป่วน ด้วยเหตุนี้หลินฮวงจึงขอให้หลินชินเข้าไปในห้องของเธอ ระหว่างทั้งวันเธอเอาแต่เล่นเกม ขณะที่หลินฮวงฝึกฝนทักษะในห้องนั่งเล่น หลังจากที่เธอออกจากกระท่อมเกม หลินชินพยายามที่จะไม่รบกวนพี่ชายของเธอ ลิลลี่ถูกส่งไปยังหน่วยงานด้านการบำบัดทางจิตแห่งหนึ่ง ไม่ไกลจากเมืองในวันที่สองของการตายของเหวยฉาน เวลาผ่านไปและทุกอย่างก็สงบ กัปตันหญิงและเฉินเหว่ยไม่ได้ถามหลินฮวงถึงค่าเสียหายที่เกิดขึ้นบนยาน หลินฮวงสะสมการ์ดโจมตีพยุหะได้ประมาณ110ชิ้น เวลาที่ต้องใช้ต่อรอบน้อยลงจากครึ่งชั่วโมงเหลือ15นาที ในบ่ายวันที่8บนยาน หลินฮวงและหลินชินเดินทางมาถึงเมืองเซียงหยาง เซียงกง กัปตันหญิงมีสีหน้าที่ซับซ้อนเมื่อหลินฮวงลงจากยานบินไป เธอพึมพำ ชายคนนี้ไม่น่าจะมีใครปกป้องเขา ทำไมตระกูลที่ทรงอำนาจมากที่สุดใน6ใน6ตระกูลราชวงศ์ ตระกูลเล้งและผู้นำกองกำลังจากตระกูลยี่จึงช่วยเขา หลินฮวงไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย เขาเช็คอินเข้าโรงแรมของเขา มันเป็นชุดที่มีห้องพักสองห้องแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลินฮวงก็ไม่ยอมปล่อยให้หลินชินคลาดสายตาอีก ตอนนี้เป็นเวลา 4:32 ยังเร็วเกินไปสำหรับอาหารเย็น บอกพี่ซิมาซิว่าน้องอยากจะไปไหน หลินฮวงกล่าว หลินชินโชว์แผนการเดินทางที่เธอวางแผนไว้และอธิบายรายละเอียดให้หลินฮวงฟัง วันนี้เป็นวันแรกในเมืองเซียงกง หนูคาดว่าเราจะมาถึงที่โรงแรมตอน4:30 เนื่องจากมันค่อนข้างจะเย็นแล้ว เราจะไปเยี่ยมชมสถานที่ไหน เราจะไม่ไปเยี่ยมชมสถานที่ไหนทั้งนั้นในวันนี้ เราจะไปหาอาหารอร่อยๆกินที่ตลาดกลางคืน ใกล้ๆกับโรงแรม มันเรียกว่าถนน เซียง เชียน มันมีร้านขายขนมดั้งเดิมที่นั่น รวมถึง ก็จบลงมาแล้วนะครับ กับ Monster Paradise ตอนที่ 105 ขอบคุณครับ